คุณกระจังหรือว่าคุณชัยยศ จิวางกูรนั่นเองนะคะอ่าสวัสดีค่ะพี่กระจังค่ะ
ครับผมสวัสดีครับพี่มอนสวัสดีนักลงทุนครับ
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะตลาดหุ้นไทยมี divergence หรือเจนคะ
อ๋อโอเคครับก็มี Divergence ครับพี่มอนอ่ารอบนี้มี Divergence
แล้วยังไงเจนตรงนี้ฮะ
อ่านะครับมันก็เด้งเด้งขึ้นมาได้อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้นักลงทุน ดูนิดนึงจะบอกว่าเจนมันก็ไม่ถึงกับเจนมากแต่ว่าอ่าโอเคมันก็พออนุโลมได้นะครับว่า
ค่ะ
อ่าเจนกับเจนนะฮะ <laughs> อ่าโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูนิดนึง อ่ะประมาณนี้เนาะอ่ะนี่นะฮะจริงๆเนี่ย Divergence เนี่ยไอตัว low มันควรจะลงเนาะแต่ว่าอันนี้มันไม่ลงแต่ว่าก็ถือว่าอยู่ในระดับเดียวกันก็พอได้อยู่ นะครับแล้วก็ในส่วนของ low เอ็ม เอ ซี ดี low อาร์ เอส ไอ เนี่ยเขายกขึ้นนะฮะอันเนี้ยเขาเรียกว่า Divergence เนาะเอาเป็นว่าอนุโลมว่าอ่ะพอได้อยู่พอได้อยู่
อ่า อ๋อ
อ่าแต่ทีนี้ตัว
แต่ถ้าเอาเอาราคาปิดถ้าเอาราคาปิดมันเวอร์ไหมอันนี้ราคาไส้อะถ้าเป็นราคาปิดล่ะฮะ รายชาร์ต
ไดฮะได ไดไดเพราะว่าคือตัว
อ๋อ
ตัวไดเนี่ยเขาดูที่ตัว low ตรงนี้ครับพี่มอน
แต่มันไม่ใช่ราคาปิดใช่ไหมฮะ
เนี่ยฮะเขาจะดูที่ตัว low ของ
ค่ะค่ะ
อันนี้น่าจะเป็นแท่งนี้อ่าโอเคน่าจะเป็นแท่งนี้อ่าเนี่ยครับ
ค่ะค่ะค่ะ
คือคือจะปิดตัวนี้หรือปิดตัวนี้อ่ะมันก็ไดไปแล้ว
อ่า ได้ค่ะ
อืม
มัน diver ที่ไหน <laughs> นั่นจะถาม
ครับแต่ทีนี้ แต่ทีนี้ทีนี้คำว่า divergence เนี่ยมันไม่ได้บอกว่าไดปุ๊บต้องซื้อปั๊บเนาะนะ
จ้ะ
ไดเนี่ยมันต้องไปดูหลายๆอย่างด้วยนะครับคือไดเนี่ยมัน ประมาณว่าให้นักทุนนึกภาพคล้ายๆกับ ตัว จี พี เอส อะเนาะแบบอ่ารถเราวิ่งไปแล้วอ่าตัว
อือฮึ
จี พี เอส บอกเฮ้ยเนี่ยมันจะกลับตัวแล้วนะเอออะไรอย่างเงี้ยเออประมาณนั้นเองนะแต่ว่า
ผิด
คือถ้าเราจะ action อะไรเนี่ยมันจะต้องมีสัญญาณของอีกอันนึงจะเป็น indicator ไหนก็ได้ที่นักทุนดู จะเป็น Stochastic อาร์ เอส ไอ เอ็ม เอ ซี ดี อะไรก็แล้วแต่ที่นักทุนถนัดอ่ะอ่ะมันอาจจะต้องเอามา
อ่า
confirm อีกรอบหนึ่ง นะครับ
ค่ะ
อ่า
ได้ค่ะ
ซึ่งรอบนี้ผมถามว่าผมดูประมาณไหนผมว่าตรงเนี้ยถ้ายืนได้พันสามนะรอบนี้ถ้าไม่หลุดนะฮะก็ถือว่าน่าลุ้นนะน่าลุ้นที่จะที่จะมีรอบการ
อืม
rebound ขึ้นไปได้ ตรงเนี้ยประมาณพันสามคือ
อืม
low วันเนี้ยนะฮะ อ่าก็น่าจะไปลุ้นตัว high เดิมนะหนึ่งสามสองห้าประมาณนี้นะครับ แต่ว่าช่วงนี้คงจะยังไม่ได้มาเน้นว่าแบบซื้อสะสมซื้อเก็บอะไรอย่างนี้นะคงเน้นหน้าลักษณะของการ trading แค่นั้นเอง นะครับทำไมมองอย่างนั้นนะครับเพราะว่า
ค่ะ
ช่วงนี้ volume การซื้อขายมันไม่ถึง สามหมื่น ล้านแล้วเนี่ยมันยิ่ง trade ยิ่งหายไปเรื่อยอย่างเงี้ยนะครับเพราะนั้นผมเชื่อว่า ความมั่นใจของนักลงทุนเนี่ยมันยังไม่ได้กลับมาเต็มร้อยอ่ะนะครับแต่ว่าโอเคแหละเด้งตามรอบบ้านเด้งตามตัวเดลต้ากลุ่มอ่าอิเล็กทรอนิกส์อะไรพวกเนี้ยหรือว่าตัวหุ้นที่ลงไปแรงๆอย่างเช่น เอ โอ ที ซี อาร์ ซี วันนี้เด้งขึ้นมาแรงเนี่ยนะครับมันก็เลยทำให้วันนี้มีการดีดตัวขึ้นมาได้นะครับแต่ว่าภาพระยะกลางๆก็ต้องบอกว่ายังไม่ได้ confirm อะไรว่ากลับตัวชัดเจนหรืออะไรอย่างเงี้ยยังไม่ได้ confirm ขนาดนั้นนะครับ
ค่ะอ่าได้เลยค่ะต้องยืนให้ได้ที่เท่าไหร่นะหนึ่งสามหนึ่งสามอะไรนะ
หนึ่งพันสามร้อยตรงนี้แหละฮะอ่าหนึ่งพันสามร้อยตรงนี้แหละอ่าก็คือถ้ายืนหนึ่งพันสามร้อยใครอยากเก็งกำไรอยาก
อ๋ออ๋อทวนทวนตรงนี้ อ่า
trading ไปขายสักหนึ่งสามสองศูนย์ตรงนี้มีอีกสิบห้าจุดอ่าผมว่าเล่นได้
จ้ะโอเคไปเลยอ่ะก็โอเคนะนักทุนนักทุนบอกว่าอ่าเดี๋ยวขออนุญาตดูข้างล่างนิดนึงพี่กัดอือเมื่อไหร่จะลงจบคะอึดอัดมากอืม
เมื่อไหร่จะจบอึดอัดมากคืออย่างนี้อ่ะเอาผมแบบพูดแบบอ่าให้เห็นภาพก็แล้วกันนะครับก็คือตัวเส้นค่าเฉลี่ยตัวเนี้ยไอตัวเส้นสีม่วงที่นักลงทุนเห็นเนี่ยนะครับมันเป็นเส้น อี เอ็ม เอ สิบวันอ่าซึ่งตัวเนี้ยมันจะเป็นแทนการเทรดในระยะสั้นถูกไหมอ่าคือการ trading ระยะสั้นๆส่วนตัวเส้นสีฟ้าข้างบนเนี่ยมันเป็นห้าสิบวันอ่าผมเขียนอย่างนี้แล้วกันเนาะห้าสิบแล้วกันทีนี้การที่จะบอกว่าเฮ้ยฉันอยากจะให้มันกลับตัวเป็นรอบใหญ่ๆหรืออยากจะลุ้นให้มันวิ่งขึ้นไปแรงๆเนี่ยผมเชื่อว่าตัวการยืนเส้นนี้ยังไม่พอถูกไหมฮะมันควรจะต้องยืนไอ้ตัวเส้นระยะกลางตรงเนี้ยให้ได้อันนั้นน่ะถึงจะเป็นรอบ confirm หน่อยนึงว่าเออการ rebound รอบเนี้ยมันสามารถที่จะมองเป็นการจบรอบเพื่อไปต่ออะไรเงี้ยได้นะครับเพราะนั้นถ้าถามว่าจบรอบหรือยังต้องบอกว่าผมยังไม่ค่อยมั่นใจตรงขนาดนั้นแต่ว่าถามว่าตรงนี้เนี่ย trading ได้ไหมผมเชื่อว่า trading ได้นะครับตามที่เนี่ยที่บอกไปว่ามี divergence อะไรพวกนี้แล้วก็ยืนพันสามได้
อืม
อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ได้เลยอ่ะไปได้ไอเดียนะฮะนักทุนที่ถามเรื่องจบไม่จบตลาดส่วนหุ้นแนะนำจังหวะนี้มีตัวไหนบ้างคะพี่ก้าจัง
ผมผมยังให้เป็นชุดเดิมหมดเลยนะครับยังไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับ
อ่ะ
ก็ Advance ยังเหมาะกับการซื้อสะสมได้นะครับราคาหุ้นไม่ลงเลยนะนักทุนสังเกตดู
อืม
เซ็นเด็กเนี่ยลงนะแต่ว่าราคายืนนิ่งมากเลยนะแสดงว่าตัวนี้แข็งแรงมากแข็งแรงมากนะครับเพราะนั้นถ้ามีจังหวะย่อๆลงมาเนี่ยสักสองศูนย์เจ็ด สองศูนย์แปดเนี่ยผมมองว่าเป็นจังหวะสะสมนะเหมือนเดิมนะตรงนี้ก็คืองบ คิว สอง น่าจะออกมาดีนะประมาณสัก แปดพันห้าร้อย บวกลบนะครับแล้วก็มีเรื่องของตัวจ่ายปันผลครึ่งปีนะประมาณ สี่เกือบห้าอะไรประมาณเนี้ยอ่าสี่บาทห้าสิบถึงห้าบาทอะประมาณโซนเนี้ยอ่าอันนั้นเป็นเรื่องของเงินปันผลเพราะนั้นผมว่าตัวเนี้ย เป็นตัวหนึ่งที่โดดเด่นในช่วงนี้อ่าใครอยากหาหุ้นสะสมแข็งแรงกว่า SET Index ตัวนี้แหละตัวแรกเลย นะครับ
อ่า
ตัวที่สองก็ บี ดี เอส ตัวนี้ชอบในเรื่องของการที่มันลงมาลึกแต่ว่าไม่ได้มี story อะไรที่แบบ เอ๊ะมันแย่นู่นนี่นั่นเนี่ยไม่ไม่ขนาดนั้นเนี่ยผมเลยมองว่าตัวนี้มันมี
ค่ะ
upside อยู่พอสมควร
อืม
อ่านะครับก็เหมือนเดิมนะครับตัวนี้สองตัวแรกก็คือ Advance กับ บี ดี เอส แนะนำสะสมเหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ
ราคาพื้นฐานของตัว Advance เนี่ยให้ไว้ที่สองเจ็ดห้านะครับสองเจ็ดห้าส่วน บี ดี เอส เนี่ยให้ไว้ที่สามสิบเจ็ดบาท นะครับส่วนตัวสุดท้ายก็เป็น
ค่ะ
Master นะฮะยังยืนยันเหมือนเดิมนะครับถึงแม้ว่าราคาจะมีย่อลงมาบ้างนะฮะแต่ว่า
อืม
ก็ยังคือต้องบอกว่าโมเมนตัม คิว สอง คิว สาม เนี่ยเท่าที่
ค่ะ
เท่าที่ ดู paper หรือว่านักวิเคราะห์เราไปไป meeting มาเนี่ยก็เขาก็ยังยืนยันนะว่า คิว สอง คิว สาม ยังค่อยๆเติบโตขึ้นอยู่นะครับเพราะนั้น ราคาที่มีการอ่อนตัวลงมาเนี่ยนะฮะแล้วก็ถ้าไม่หลุดตัวเส้นสองร้อยวันอ่ะประมาณสักหกสิบบาทเนี่ย ผมยังมองเป็นจังหวะในการสะสมอยู่
ค่ะ
นะครับส่วนราคาพื้นฐานนี่โอ้โหไกลลิบนะประมาณแปดสิบบาทเลยนะตัวนี้ นะครับราคาพื้นฐานถือว่าค่อนข้างสูง
อืม ค่ะได้เลยอ่ะ
ครับผม ก็เป็นสามตัวเดิมครับผม
ก็ ตัวหลักเนาะอืมนักลงทุนก็ตามดูนะ
ใช่สามตัวเดิมครับ ส่วนตัวอื่นนักทุนจะเล่น trading อย่างเช่นอิเล็กทรอนิกส์หรือตัวไหนลงมาลึกๆเนี่ยก็เล่นตาม ตามเอ่อ กราฟหรืออะไรอย่างนี้ไปนะครับ
ค่ะ ได้เลยอ่ะนักลงทุน ก็ไอเดียสามตัวสะสม Advanced บี
ใช่ครับ
ดี เอส Master นะฮะ Master นั่นเองนะนักลงทุนนะ
ครับผม
ก็ประมาณนี้อ่า อืม เดี๋ยวนะพี่ขอดูคำถามนักลงทุน อ่าเดี๋ยวนะจะดำแล้วนะฮะ จะโอเคบันไดกับพี่กัดโอเค บี ดี เอส รับตรงอ่าแจ้งไปแล้วเนาะพี่กัดบอกไปแล้วบี
อ๋อบี
ดี เอสรับตรงนั้น
ดีเอสเนาะบี ดี เอส ก็ประมาณสักแถวยี่สิบหกบาทบวกลบตรงนี้แหละฮะโซนนี้แหละเนี่ย
อ่าฮะ รับตรงนี้
อ่าโซนนี้แหละอ่ายี่สิบห้าห้าสิบยี่สิบหกบาทโซนนี้แหละนะจะสะสม
ค่ะค่ะอืม ค่ะเราสะสมอ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตดูทีหนึ่งข้างบน อ่า เอ่อ โอ้คำถามค้างข้างบนเยอะเลยนะเดี๋ยวขออนุญาตดูข้างบนนิดนึงนะฮะ คำถามค้างตั้งแต่คุณจุย อี เอ ติดสูงควรถัวคัดจุดไหนได้คะอ่ะ
อ่า คือถ้าถัวนี่ไม่แนะไม่แนะนำอยู่แล้วนะฮะอ่านะครับอืม
คำถามนะ อืม
ก็ถ้าจะ อ่าดูจังหวะของการลดพอร์ตเนี่ยมีอยู่สองแนวนะครับลองไปดู high เดิมประมาณสักสิบสามบาทใกล้ๆตรงนั้นนะสิบสามบาทบวกลบ นะครับ
ค่ะ
แล้วก็สมมุติถ้ามันเด้งต่อเนี่ยเข้าไปดูแถวแนวเส้นสิบสี่วันไอ้ตัวที่ เส้นสิบวันตรงสิบสี่บาท
ค่ะค่ะอืม ลองดูนะฮะ ประมาณนี้นะคะนักลงทุนอ่า ส่วนหุ้นแบงก์ บี บี แอล ค่ะมีมีคำถาม บี บี แอล อยู่ข้างบนข้างล่างเหมือนกันนะฮะบี
อ่า บี บี แอลก็เป็นภาพของการฟื้นตัวอ่าเป็นการฟื้นตัวนะครับ
บี แอล เด้งเด้งจะถึง เท่าไหร่ดีฮะคุณร้อยสามสิบเจ็ด
อ่าโอเคก็มันมีไฮเดิมประมาณช่วงโซนเนี้ยครับพี่มอนเนี่ยไอตัวไส้เทียนตรงเนี้ยประมาณสักร้อยสามหกร้อยสามเจ็ดประมาณนี้
เอาทุนต้องขายเหรอ
อ่าตรง ตรงนี้ตรงนี้แนวแรกอ่าสมมุติว่าผ่านแนวนี้ไปก็ไปลุ้นร้อยสี่สิบ แต่ว่าแบงก์ต้องบอกว่าช่วงนี้
ค่ะ
เท่าที่พรีวิวมางบไม่ค่อยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
ค่ะ
อ่าจะมีที
ค่ะ
ที บี ที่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 น่าจะโอเคกับกับกรุงไทยสองตัวเนาะเท่าที่เห็น
ที่ดี เออ
ตัวอื่นก็ค่อนข้างแฟลต
เออ อืม อ่ะ โอเคได้เพราะ จี ดี พี ไทยต่ำด้วยเนาะอืมที่
ใช่ถูกต้องเลยครับเพราะว่าตัวโลนเนี่ยตัวสินเชื่อเนี่ยมันจะล้อไปกับ
ตัวแบงก์นู่นอืม ค่ะ อืม
ตัวเลข จี ดีพี
ค่ะใช่
ซะเป็นส่วนใหญ่ ครับผม
เออแล้วมันจะดีแบงก์จะดีตอนไหนฮะตอนที่ดอกเบี้ยโอ้ดอกเบี้ยมันจะลงด้วยเนาะ
ก็ถ้าเศรษฐกิจดี คือตัวดอกเบี้ยนี่เรื่องหนึ่งครับพี่ม่อนแต่ว่า
อืม ค่ะค่ะ
เอ่อผมมองว่าถ้าเศรษฐกิจดีอ่ะกำลังซื้อมีอ่าไม่ว่าจะเป็นกำลังซื้อจากภาคประชาชนหรือกำลังซื้อของฝั่งที่เป็นโรงงานขยายกำลังการผลิตอันเนี้ย แบงก์มา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพราะว่าพวกเงินพวกเนี้ยของการปล่อยสินเชื่อมันมาจากสองแหล่งตรงเนี้ยซะเป็นส่วนใหญ่
ค่ะ อืม
นะครับ
อ่าได้เดี๋ยวไปตามตามประเด็นคำถามอีกเยอะเลยที่จะถามพี่กัจจังในช่วงหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันในช่วงจับจังหวะเดี๋ยวอนุญาตฝากพี่กอบก่อนขอบคุณครับ
ได้ครับ ได้ครับพี่ม่อน ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะก็เป็นการแนะนำหุ้นค่อยๆสะสม Advance บี ดี เอ็ม เอส แล้วก็ Master นั่นเองนั่นคือตอน